มีคำสั่งเด้งหมวดมานพขาใหญ่แม่สอดสงสัยโยงลักลอบเข้าเมืองร่ำรวยผิดปกติในวันเดียวกันครับท่านผู้ชมครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้พลตำรวจตรีรวิพัฒน์อมรมุนีพงศ์รองผบช.ภูธร 6 รักษาการแทนผบก.ภูธรจังหวัดตากลงนามในคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดตากเรื่องให้ข้าราชการปฏิบัติราชการด้วยร้อยตำรวจโทมานพศิวาดำรงสายปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอดโดยข้อกล่าวหามีกรณีต้องสงสัยว่ามีพฤติการเกี่ยวข้องกับขบวนลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยมหาศาลผิดปกติซึ่งอาจจะได้ทรัพย์สินมาโดยผิดกฎหมายตำรวจภูธรจังหวัดตากสืบสวนข้อจึงสั่งให้มีการสืบสวนข้อจริงด้วยแล้วก็ย้ายร้อยตำรวจโทมานพศิวาดำรงไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์บริการตำรวจภูธรจังหวัดตากขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแล้วให้รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดตากรักษาราชการแทน